สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราคุยกันว่าทองคำอาจจะมีฟื้นๆ ซึ่งเขาก็ฟื้นมาได้แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะคะ ก่อนที่จะมีการปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดค่ะ เขาก็มีการร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่ง ทดสอบโลบริเวณ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งสังเกตไหมคะว่า หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง คือแนวรับหนึ่งที่เราวัดกันไว้เมื่อวานด้วยนะคะ เกิดการฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำตอนนี้ เพราะฉะนั้นในแง่ของเทคนิคเดี๋ยวเบนจะไปวัดแนวต้านกันค่ะว่าชุด rebound ของทองคำจะมีเป้าที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นด้วยปัจจัยพื้นฐานแล้วกันค่ะว่าอะไรทำให้ทองคำมีการร่วงลงมาก่อนนะคะเบนขออนุญาตเริ่มด้วยสไลด์ค่ะว่าปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทองคำมีการร่วงลงมานะคะเอ่อร่วงลงมาทำโลวันนี้ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลักๆยังเป็นปัจจัยเดิมๆนะคะ ก็คือการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ เมื่อวานนี้ดอลลาร์ได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่นะคะ แต่ว่าแย่น้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะ ตัวเลขที่ว่านั้นคือการดัชนีการทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายหรือว่า pending home sale นะคะ ปรากฏว่ามีการปรับตัวลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมค่ะแล้วก็แตะระดับประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เป็นการปรับตัวลง ห้า เดือนติดต่อกันด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วตัวเลขที่แตะ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด ก็ถือว่าลดลงน้อยกว่าที่ตลาด price in น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ดีกว่าคาดก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่กระตุ้นแรงซื้อดอลลาร์ก็ต้องบอกว่าส่วนอื่นๆของโลกนะคะ โดยเฉพาะจีน ญี่ปุ่นนะคะ ฝั่งยูโรโซน ตอนนี้เผชิญกับปัญหาที่ทำให้ตลาดคาดการณ์ค่ะว่าประเทศเศรษฐกิจในในฝั่งยูโรโซน ฝั่งจีนนะคะ อาจจะเติบโตแต่เติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงกว่าฝั่งสหรัฐนะคะ ล่าสุด Reuters Poll เขาก็มีการเอ่อ revise นะคะ ตัวคาดการณ์ จี ดี พี ทั่วโลกค่ะ โดยรวมมีการปรับลด จี ดี พี ทั่วโลกลงนะคะ แต่โดยรวมค่ะถึงแม้ว่า จี ดี พี สหรัฐจะถูกปรับลดลง แต่ก็ถือว่า จี ดี พี สหรัฐยังเติบโตเหนือประเทศคู่แข่งนะคะ ณ ขณะนี้ค่ะนักเศรษฐศาสตร์ใน Reuters Poll เนี่ยคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของสหรัฐจะชะลอตัวลงนะคะ เติบโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็เติบโตลดลงเหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าค่ะ โดยรวมแล้วก็ลดลงจากการประมาณการในเดือนก่อนหน้านะคะ ที่คาดการณ์ว่า จี ดี พี สหรัฐปีนี้จะเติบโต สามจุ จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติบโตที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการ revise down ตัว จี ดี พี growth ของสหรัฐลงนะคะ แต่โดยรวมค่ะจะเห็นได้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในมุมมองของฝั่ง Reuters Poll นะคะ ในฝั่งยูโรโซนเนี่ยถือว่าเติบโตนะคะ แต่ว่าก็เติบโตน้อยกว่าสามฝั่งของสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญค่ะ อย่างตอนนี้ค่ะนักเศรษฐศาสตร์ใน Reuters Poll เนี่ยคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของฝั่งยูโรโซนจะเติบโตแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็ลดลงเหลือแค่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะคะ เป็นการ downgrade ลงจากระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการคาดการณ์ในเดือนก่อนหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะการที่ประเทศอื่นๆ ประเทศคู่แข่งของสหรัฐมีแนวโน้มเผชิญกับอุปสรรคนะคะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นนะคะ แรงขายสกุลเงินนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินหยวน สกุลเงินยูโรนะคะ อันนี้เป็นกราฟสกุลเงินยูโรนะคะ เป็นยูโร spot นะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ยูโรร่วงลงมาแรงมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่งแตะระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งจุดศูนย์ห้าหนึ่งห้า เป็น low สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลยค่ะ เพราะว่าตลาดกังวลนะคะว่าการที่รัสเซียทำท่าว่าจะระงับการส่งแก๊สธรรมชาติของรัสเซียไปยังหลายประเทศในยุโรป เนื่องจากประเทศเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ชำระค่าแก๊สเป็นเงินรูเบิล อาจจะสร้างความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนนะคะ เพราะฉะนั้นสกุลเงินยูโรก็เลยตอบรับในเชิงลบ พอยูโรอ่อนค่าก็เลยเป็นที่มาเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ที่ทำให้ดอลลาร์แข็งค่านะคะแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันทองคำเพิ่มเติมค่ะ เอ่อนอกจากนี้ค่ะฝั่งเงินเยนเองก็อ่อนค่านะคะ ใครอยากไปญี่ปุ่นช่วงปลายปีหรือปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มทยอยแลกเยนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นคือธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ค่ะ ซึ่งมีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในวันนี้นะคะ โดยรวม บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นยังส่งสัญญาณย้ำจุดยืนในการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินค่ะเป็นการดำเนินนโยบายการเงินที่สวนทางกับส่วนอื่นๆของโลกนะคะ อย่าลืมว่าเฟดเนี่ยกลับมาคุมเข้มนโยบายทางการเงินด้วยการเอ่อเรียกได้ว่าทยอยลดงบดุลนะคะ เตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยแบบ aggressive นะคะ แต่ธนาคารกลางญี่ปุ่นไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ยังยืนยันเดินหน้าซื้อพันธบัตรต่อไปเพื่อควบคุมไม่ให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของเขาเนี่ยอยู่สูงกว่าเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้น policy divergence หรือว่าความแตกต่างของนโยบายการเงินระหว่างญี่ปุ่นกับสั่งฝั่งสหรัฐนะคะ เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงค่ะ ตอนนี้เนี่ยอ่อนค่าเหนือระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะการที่เยนอ่อนค่าจากแนวโน้ม policy divergence ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยิ่งหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำนะคะ ดังนั้นค่ะทุกอย่าง reflect มาในการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์นะคะ อันนี้เป็นกราฟดัชนีดอลลาร์ time frame หนึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่ากราฟดอลลาร์เป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ ดอลลาร์เนี่ยเรียกได้ว่าแข็งค่าไปนะคะ ไม่สน overbought เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดวันนี้ ดอลลาร์สหรัฐเพิ่งแตะระดับสูงสุดที่ หนึ่งร้อย สามจุดหกเก้าหก นะคะ เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่มกราปี สองพันสิบเจ็ด เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะ เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ทองคำร่วงลงมาทำ low ลงมาหาแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ นะคะ พอมาดู correlation ค่ะ วันนี้เป็นเอาตารางนะคะ correlation หรือความสัมพันธ์ ระหว่างทองคำกับโลหะเงิน ทองคำกับน้ำมัน ทองคำกับยูโร และทองคำกับดอลลาร์สหรัฐมาให้ดูนะคะ หลายๆคนจะได้ดูความสัมพันธ์ระหว่าง asset สอง asset แล้วก็ใช้เป็นปัจจัยชี้นำทิศทางราคาทองคำได้นะคะ สีเขียวๆความสัมพันธ์ที่เป็นบวกเนี่ย คือแสดงให้เห็นว่าทั้งสองสินทรัพย์เคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันนะคะ และถ้าหากว่า correlation เป็นลบนะคะ หรือสีแดง แสดงว่าทั้งสอง asset นะคะ เคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงกันข้าม ยิ่งตรงข้ามติดใกล้ๆลบหนึ่งมากเท่าไหร่ แสดงว่าตรงข้ามกันรุนแรงแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ กลับกันความสัมพันธ์นะคะที่ใกล้หนึ่งนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งสอง asset เนี่ยเคลื่อนไหวเรียกได้ว่าสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันค่อนข้างแข็งแกร่งค่ะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าทองคำกับดอลลาร์ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็คือเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้าม ถ้าดอลลาร์แข็งนะคะ ทองคำก็มีการปรับตัวลดลง และแน่นอนถ้าดอลลาร์มีการพักตัว ทองคำก็มีแนวโน้มที่จะมีมีการฟื้นตัวขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ กลับกันทองคำกับโลหะเงิน ทองคำน้ำมัน และทองคำกับสกุลเงินยูโร ช่วงนี้นะคะ ระยะสั้นๆ ห้าถึงยี่สิบ วัน มักจะเคลื่อนไหวไปทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครดูตัวกราฟดอลลาร์ ดูกราฟยูโร หรือน้ำมัน หรือ silver หรือว่าโลหะเงินเนี่ย ก็เนี่ยค่ะ ตารางนี้จะให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าในทางทฤษฎีนะคะ ทั้งสอง asset แต่ละ asset เนี่ย ส่งผลอย่างไรต่อกัน ทิศทางตรงกันข้ามหรือทิศทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ การที่ดอลลาร์แข็งค่าแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทองคำร่วงลงมาหา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อย่างที่เบนเรียนไปนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดปัจจัยเทคนิคกันนะคะ วันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งวันนี้ตัวเลขสำคัญนะคะ จะเปิดเผยมาในช่วงประมาณทุ่มครึ่งค่ะ จะเป็นประมาณการครั้งแรก จี ดี พี ประจำไตรมาสหนึ่งของสหรัฐนะคะ ปกติแล้ว จี ดี พี จะเปิดเผยออกมา สาม รอบนะคะ รอบแรกจะเป็น Advanced จี ดี พี หรือว่าประมาณการครั้งแรกครั้งที่สองจะเป็น Prelim นะคะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็น Final ค่ะ ปกติแล้วประมาณการครั้งแรกหรือว่า Advanced จี ดี พี จะเอฟเฟกกับราคามากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้เป็นประมาณการครั้งแรกหรือว่า Advanced จี ดี พี เพราะฉะนั้นอาจจะเอฟเฟกกับตัวตลาดทองคำนะคะ ถ้าหากว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาสหนึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะ ดอลลาร์ก็อาจจะมีโอกาสแข็งค่าต่อกดดันทองคำได้นะคะ กลับกันถ้าหากว่าเศรษฐกิจในไตรมาสหนึ่งของสหรัฐค่ะเติบโตน้อยกว่าที่ตลาดประเมิน เติบโตน้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าการเติบโตน้อยกว่าที่คาดการไว้ ดอลลาร์อาจจะเกิดการพักตัว แล้วก็หนุนให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุ่มครึ่งวันนี้โฟกัสที่ตัวเลขประมาณการครั้งแรก จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐนะคะ นอกจากนี้จะเป็นตัวเลขประจำสัปดาห์อย่างจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเทคนิคกันดีกว่าค่ะว่าทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นเปิดกราฟทองคำจาก Trading View เช่นเคยนะคะก่อนหน้าเป็นจะย้อนกลับไปใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ว่าทองคำเป็นอย่างไรบ้าง พูดง่ายๆว่าราคาอยู่ในชุดของการปรับฐานนะคะ ซึ่งการปรับฐานอย่างน้อยๆเขาก็จะมี สาม เวฟนะคะ ชุดที่ลงมาจาก สองพันหกสิบเก้า ลงมาหา หนึ่งแปดเก้าห้า จบแล้วนะคะช่วงที่ผ่านมาจาก หนึ่งแปดเก้าห้า เขาก็เคลื่อนไหวในลักษณะของ upside corrective นะคะ เป็นการปรับฐานฝั่งบนแล้วก็จบไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ชุดนี้จบแล้ว และหลังจาก upside corrective จบปุ๊บ ราคาก็ลงมาอย่างน้อยๆ ห้า wave นะคะโดยรวมแล้วเมื่อวานนี้เราคุยกันใช่ไหมคะว่าราคาในช่วงก่อนหน้ามีการพักตัวในดีกรีย่อยนะคะ แล้วก็ขานี้เนี่ยจะเป็นปลาย wave ของชุดที่ลงมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เมื่อวานนี้เก็งกันไว้ว่าก้อนนี้อาจจะเป็นรูปแบบของ expanding diagonal ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เมื่อวานนี้เราคุยกันตอนที่ทองเขาลงมาแถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คาดการไว้ว่าราคาน่าจะมีการดีดตัวขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็ดีดตัวขึ้นเหนือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ขึ้นมา retest ราวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะคะ แน่นอนว่าหลังจาก test โซนนี้เราไม่ผ่านเขาก็เกิดการร่วงลงมาเป็นรูปแบบของ expanding diagonal นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นวันนี้เบนจะเริ่มตั้งสมมติฐานแล้วค่ะว่าถ้าหากว่าชุดที่ลงมาจาก หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะจบไปแล้วที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วราคาจะไปไหนต่อนะคะ แน่นอนว่าจะเป็นชุดดีดค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นการดีดเบาๆในดีกรีที่ย่อยนะคะ แต่ว่าในอีกมุมนึงค่ะ เราสามารถรวบกราฟนะคะ รวบจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย เป็นชุดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เลย บางคนอาจจะนับแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบนจะวัดแนวต้าน สอง แบบนะคะ เพื่อให้เห็นว่าทองคำจะไปได้ถึงจุดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาวัดกันว่าในกรณีที่คนอยากเข้าซื้อนะคะ ควรจะดูตรงไหนดีนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่แนวต้านนะคะ วันนี้วิธีการวัดอย่างที่เป็นเรียนค่ะ ถ้าหากว่าเราวัดชุดเล็ก วัดว่าการดีดตัวชุดนี้เป็นดีกรีย่อยนะคะ เป็นดีกรีเฉพาะชุดที่ลงมาจาก หนึ่งเก้าเก้าห้า เราก็สามารถวัดการดีดตัวได้นะคะ โดยวัดการดีดตัวนะคะ จากบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ใช้ retracement นะคะวัดลงมาหาโลบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นมองว่านี่คือ สาม เพราะฉะนั้นนี่คือการดีดตัวของ สี่ นะคะ ปกติแล้ว สี่ จะดีดตัวขึ้นมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์เขาประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบแล้วเลเวลนี้นะคะ แล้วก็การดีดตัวของ สี่ ก็ไม่ควรจะเกินประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าเขาเป็นการดีดตัวในดีกรีย่อยนะคะเป้าสำคัญของราคาทองคำจะอยู่ที่บริเวณ Fibo Retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ยู เอส ดี ออนซ์ นะคะ ไว้ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่งสาม การดีดตัวขึ้นอาจจะเกิดการยืดขยายจะกลายเป็น trajectory สีเขียวเส้นประนี้นะคะ โดยมีเป้าถัดไปอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ step ถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะคะ แต่ถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ยังมองว่าเป็นการดีดตัวขึ้น แล้วก็ใครที่มีสถานะก็อาจจะลดสถานะบริเวณดังกล่าวนะคะ ไว้ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ค่อยถือต่อนะคะ ไปรอขายที่แนวต้านถัดไปนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบที่เขาดีดตัวดูในดีกรีย่อยค่ะ น่าจะติดเป้าแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม แต่ค่ะ แต่การที่เราจะมองว่าเขาจะถึงเป้านี้ค่ะ ราคาเองก็ยังมีแนวต้านเล็กๆนะคะ ที่วันนี้มาดูดีกว่าว่ามีแนวต้านเล็กๆตรงไหนบ้าง เผื่อใครซื้อไว้แถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นเป้าแนวรับที่เราวัดกันไว้นะเมื่อวานนี้นะคะ อยากจะปล่อยของก่อนค่ะ เราสามารถดูไฮเดิมของราคาได้ค่ะ ด้วยความที่มันมองว่า ชุดที่ลงอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ expanding diagonal นะคะ เพราะฉะนั้นการผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็น ไฮของทองคำช่วงประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้ค่ะ นี่จะเป็นหนึ่งแนวต้านที่จะมีแนวเขาเรียกว่าถ้าผ่านได้จะมีมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่านประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะการดีดตัวขึ้นมันจะมี สาม เวฟย่อยนะคะ อาจจะดีดตัวขึ้นปุ๊บไม่ผ่าน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง น่าจะมีจังหวะ pull back ลงมาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะ pull back จะเป็นจุดที่นักลงทุนที่อยากจะมีของติดมือไว้บ้าง ซื้อไม่ทันนะคะ อยากจะเข้าซื้อเนี่ยควรจะทำยังไงก็วัด Fibo Retracement ได้ค่ะ วิธีการวัดหาแนวซื้อนะคะ ก็คือการวัด Fibo Retracement จาก low บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ลากมาถึง high ล่าสุดของวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย high ล่าสุดของเขาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแนวเสี่ยงซื้อนะคะ เสี่ยงซื้อสำหรับคนรับความเสี่ยงได้มาก พร้อมเล่นสั้นนะคะ จะอยู่ในโซนประมาณนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า และต้องตั้ง stop loss เอาไว้ในกรณีที่เขาหลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง อาจจะแสดงว่าชุดลงนี้ยังไม่จบ อาจจะดิ้นเป็น pattern อื่นๆนะคะ ดังนั้นถ้าหลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย แนะนำว่า stop loss ออกไปหรือชะลอการเข้าซื้อออกไป โดยไปรอดูแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หรือต่ำกว่านะคะ แนวต่ำกว่าก็จะมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กว่าๆ แล้วก็แนวสำคัญจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะคะ นี่คือในแง่ของการซื้อการขาย ทีนี้ถ้ามาดู oscillator กันดีกว่าค่ะ อย่างที่เป็นโปรยไว้ในหัวข้อนะคะ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ทองคำก็ทำ lower low ต่อเนื่องนะคะ เป็นการทำ lower low ต่ำกว่าช่วงที่เขาลงมา test บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ก็มี low ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก นะคะ ล่าสุดวันนี้ก็มี low บริเวณ หนึ่งพันแแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่ดูเหมือนว่าการทำ low ในช่วงนี้เนี่ยจะมีสัญญาณเชิงบวกก็คือ positive divergence นะคะ สัญญาณที่ว่านี้เกิดทั้งใน oscillator อย่าง แมค ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะคะ แล้วก็เกิดในทั้ง time frame หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ มาเริ่มดูที่ แมค ดี ก่อนละกันนะคะ แมค ดี line จะเห็นได้ว่าชัดเจนค่ะ ราคามี lower low แต่ว่าตัว แมค ดี line เองก็ไม่ได้มี lower low ตามนะคะ ในขณะเดียวกัน อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็มีสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence เช่นเดียวกัน ก็คือการที่ราคามี lower low นะคะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็ไม่ได้มี lower low เป็นสัญญาณเชิงบวกค่ะ ไม่ได้หมายความว่าราคาจะไถทำ low ต่อไม่ได้นะคะ แต่หมายความว่าการลงของราคามาด้วยโมเมนตัมเชิงลบที่ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขายบริเวณแนวรับแถวๆนี้เนี่ยจะมีความอันตรายมากขึ้น นี่สิ่งนี่คือสิ่งที่กราฟบอกเรานะคะ ไปดูสี่ชั่วโมงนิดนึงนะคะ สี่ชั่วโมงตัว แมค ดี อาจจะไม่ได้เห็นชัด แต่ว่า ตัว อาร์ เอส ไอ ใน time frame สี่ ชั่วโมงก็มีสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาณพวกนี้เนี่ยก็เตือนเราไว้ว่าราคาอาจจะมีการดีดตัวขึ้น ซึ่งทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นจริงนะคะ แต่อย่าลืมว่าการดีดตัวช่วงนี้เนี่ยเป็นการดีดตัวในเทรนขาลง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่กราฟการลงจะยืดขยาย เพราะฉะนั้นการดีดตัวอาจจะไม่ได้รุนแรงนักนะคะ จนกว่าจะมีข่าวใหม่ๆเข้ามาผลักดันราคานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสรุปรูปตึงนิดนึงนะคะว่าเบนมองดีดนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะดีดเป็นดีกรีไหนเท่านั้นเองนะคะ มีต้านแรกที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด อาจจะมี pullback ลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เราสามารถวัดจุดเสี่ยงซื้อได้โดยการใช้ Fibo retracement นะคะ ลากจาก low วันนี้นะคะ มาหา high ปัจจุบันนะคะ ซึ่งถ้าไม่มี high เหนือ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ยอดนี้เนี่ย ราคาจะ pullback ลงมา แล้วถ้าใครอยากเสี่ยงซื้อนะคะ ให้รอดู Fibo retracement ราวๆ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และตั้ง stop loss เอาไว้ถ้าหลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นะคะ อย่าลืมว่าเราเข้าซื้อในช่วงที่ทองเป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้นการเข้าซื้อเล่นสั้นเท่านั้นนะคะ ดีดตัวขึ้นไปอีกรอบนึง ไม่ผ่าน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ขายออกนะคะ ไว้ถ้าผ่าน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ถือต่อได้ไปรอขายที่บริเวณแนวต้านถัดไป ซึ่งเป็น Fibo retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะคะ นี่ค่ะไว้ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ค่อยถือต่อนะคะ ไปรอขายที่แนวต้านระดับถัดไปนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ หลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง คือลงต่อนะคะ จุดซื้อเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ รอให้เขาตั้งฐานให้ดีนะคะ จึงกลับเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งในกรณีที่หลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ทรงจะเริ่มเสียนะคะ รับถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าสี่สี่ แล้วก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะคะ อีกหนึ่งจุดบาทละกันนะคะ ดูบาทนิดนึงค่ะแบบอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ เรียกได้ว่าไถขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการอ่อนค่าตามการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ ณ ขณะนี้บาทจะมีแนวต้านจิตวิทยานะคะ เป็นแนวการอ่อนค่าอยู่บริเวณ สามสิบ สี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์เป็นตัวเลขกลมๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่ผ่านโซนนี้เนี่ยเป็นว่าชุดถัดไปยังไงก็ต้องมีการ pull back ลงมานะคะ อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อดีดตัวขึ้นต่อ เมื่อวานนี้เบนก็มีการวัด Fibo ชุดนี้ไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยความที่เขามี higher high โดยที่ไม่มีการพักตัวเนี่ย ก็แค่ขยับ Fibo เท่านั้นนะคะ วันนี้มีแนวรับแรกอยู่บริเวณ สามสิบสี่จุดสองแปด หลุดปุ๊บเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ว่าชุดขึ้นนี้จบแล้วนะคะ แล้วก็ค่าเงินบาทจะมีการ pull back พักตัวลงมาราว Fibo retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถวๆประมาณ สามสิบสี่จุดศูนย์หก ถึง สามสิบ ถึง สามสิบสามจุดเก้าสาม นะคะ แล้วก็ตราบใดที่การ pull back ของเขาไม่หลุดโซนนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นการ pull back เพื่อดีดตัวขึ้นอีกนะคะ นี่คือตัวค่าเงินบาทค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องกำลังพักๆลงมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีสถานะอยู่นะคะ อย่างที่เป็นเรียนนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง เป็นต้านแรกนะคะ ไม่ผ่าน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง อาจจะ pull back ลงมา retest อีกรอบหนึ่ง ไว้ถ้าย่อตัวลงมาไม่หลุด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นะคะ อาจจะหาจังหวะนี้สำหรับคนที่ต้องการเสี่ยงซื้อนะคะ แต่ว่าไม้นี้เล่นสั้นเท่านั้นนะคะ ดีกลับไปอีกทีไม่ผ่าน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ขายออกนะคะ ไว้ผ่าน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ก็ชะลอการขายออกไป รอดูเป้าสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะคะ ผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ชะลอขายได้อีกหนึ่ง step รอดูที่แนวต้านถัดๆไปนะคะ โอเคค่ะ เว้นน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ก่อนจะลากันไปขอฝากโปรโมชั่นของ YLG เช่นเคยนะคะ ตอนนี้วางเงินประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เฟก ไม่ว่าจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ตัว Gold Futures Gold Online จะ Block Trade Stock Futures ก็ได้หรือ ยู เอส ดี Futures ก็มีโปรโมชั่นลดค่าคอมทั้งสิ้นนะคะ ใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะเอ่อเป็น วาย แอล จี Gold Saving dot com นะคะเอ่อเป็น Gold Online เอ่อเป็นเป็น Gold ออมทองนะคะ เรียกได้ว่าเริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือนออมได้ในราคา Real Time ด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ